ได้มาแล้วนะคะทุกคนแต่ได้มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะแต่วันนี้อยากจะมารีวิวให้ ทุกท่านได้ชมกันนะคะว่าขวดน้ำที่เราได้มาน่าจะประมาณ เป็นเดือนแล้วนะที่ได้มาเนี่ยค่ะ เป็นขวด น้ำที่ เปลี่ยนจากน้ำธรรมดาให้เป็นน้ำแร่อัลคาไลน์นะคะ นี่ค่ะ ขนาด 500 ml ดูข้างใน นี่จะเป็นไส้นะ ไส้กรองไส้ไก่กรองแต่ตัวนี้มีน้ำอยู่นะพอดีเติมน้ำใส่เข้าไป นะคะ เดี๋ยวเทให้ดูค่ะ มีน้ำ <coughs> เราสามารถเปลี่ยนน้ำ ธรรมดาให้เป็น น้ำแร่อัลคาไลน์ได้เลยนะคะน้ำแร่อัลคาไลน์มีประโยชน์ต่อร่างกายของคนเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถที่จะกดที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ อันนี้คือ เหมาะสำหรับ พกพาได้สะดวกเลยค่ะถือไปไหนได้เลยเพราะว่า มันเป็นขวดเล็กๆเหมือนขวดน้ำเปล่าปกตินี้เวลาเราซื้อน้ำมาจากที่ร้านค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะมาเทใส่ขวดอันนี้จากที่น้ำธรรมดา ก็จะทำให้กลายเป็นน้ำแร่ที่มีคุณภาพแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายของ คนเรานะคะเป็น น้ำแร่อัลคาไลน์ที่มีค่า pH 7.5 ถึง 8.5 อยู่ระหว่างนี้นะคะเป็นน้ำที่มีคุณภาพสำหรับชีวิตของคนเรานะคะ อันนี้ก็คือเราซื้อมาจริงก็เลยใช้มาสักประมาณเดือน หรือ2 เดือนค่ะก็เลยว่าโอเคมันคุณภาพมันดีก็เลยอยากให้ทุกคนได้ลองใช้ดูนะคะเผื่อที่บ้านใครยังไม่มีเครื่องกรองน้ำแล้วอยากดื่มน้ำที่แบบมีประโยชน์ก็สามารถที่จะดูที่ลิงก์ที่เราแปะไว้ให้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าซื้ออันไหนมาอีกเราจะมา รีวิวให้ดูนะคะว่า เราใช้จริง แต่สำหรับวันนี้ โชคดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มีเหมียวด้วยนะ